สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่ง <laughs> วันนี้จะพามาเที่ยวเมืองบรุนนะครับที่รัฐโบกันดี ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของแหล่งผลิตไวน์ที่ดีที่สุดในโลกเป็นซีซั่นต่อจากเมืองติจองนะครับไปดูกันเลย มีโอกาสที่ได้มาเที่ยวเมืองบุญหรือว่ารัฐเบอร์กันดีโรงแรมนี้เป็นหนึ่ง option ที่ดีเอ๊ะว่าโอเคเลยนะ เข้ามาดูเลยครับได้อยู่ห้องนี้นะครับ และให้ไซส์แบบใหญ่มาก ให้ไซส์แบบ 50 ml อีดอกโคตร generous โอเค Provence simple เลยครับ แล้วก็ อากาศตอนนี้อากาศดีมาก อยู่ที่ข้างหน้าโลเตเดวีนะครับ ก็เป็นเมืองที่สมัยก่อนน่ะมันรวยวัฒนธรรม และก็รวยจริง ๆ มาก ๆ เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะเป็นเมืองเล็ก ๆ แต่ว่าคนที่ชอบดื่มไวน์เบอร์กันดีอ่ะเป็นเมืองที่ควรมาเป็น base เพราะว่าไร่ไวน์ที่มีชื่อเสียงอันดับต้น ๆ ของโลกอ่ะจะอยู่ใกล้ ๆ กับเมืองนะครับ ก็ไปดูเลยครับโลเตเดวีก็เหมือนเป็น city hall นะครับ ก็คือเหมือนศาลากลางจังหวัดนั่นเองมีความสวยเนาะโอเค นี้ที่ฝรั่งเศสอะกฎหมายก็คือไม่ต้องใส่มาสก์แล้วนะครับ แต่ว่าใครที่ใส่ก็คือ แล้วแต่เขาอย่างคนนี้เห็นไหมคุณพี่คนนี้ชอบอุปกรณ์ทำครัวอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นทองเหลืองแท้มันจะแบบราคาแพงมากเลยนะสากฝรั่งทำไมใหญ่จังอะ แรงมากเลยอะ สากไทย ก็จะเล็กตาม <laughs> ขนาดคนไทยหรือว่ามีความแบบเป็นซอกเป็นซอยน่ารักมากๆเลยนะเมืองเนี้ย แล้วมันก็จะมี wine cellar ที่เขามาเปิดสาขาปกติมันจะอยู่ข้างนอกเมืองเนาะ นี่นะครับ ใครมา area ในเบอร์กันดีหรือโบกอกนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสต้องทานอาหารนี้นะครับ มันเป็นเนื้อตุ๋นไวน์แดงนะครับ หรือว่าชื่อเรียกว่า Burgundy beef อร่อยมาก เอ็ดดี้ชอบมาก เบอร์เนอร์นี่ถือว่าเป็น capital ของ Burgundy wine region นะครับ เป็นเมืองหลวงของ wine region แต่ว่าถ้าเป็นเมืองหลวงจริงๆ ในแง่ของ administrative ก็คือจะเป็นดีจองเนาะ อันนี้จะเป็น Art Museum นะครับ เขาขายทุกชิ้นเลยนะครับเนี่ยจะมีราคาติดไว้ทุกชิ้นเลย แถวเบอร์กันดีเนี่ย มันยิ่งเดินยิ่งสวยนะ น่ารักแบบ charming มากเลยอ่ะ ดูดิ นี่นะครับ พวกร้านไวน์ที่เป็นร้านขายปลีกอ่ะ ที่ประเทศเยอรมันอ่ะ มันจะเริ่มต้นที่ประมาณแบบ 6 ยูโร 7 ยูโรไวน์ดีๆนะ แต่ดูราคาที่เบอร์กันดีดิ เห็นราคาเริ่มต้นไวน์มันก็สูงแล้วอะว่าเบอร์กันดีเป็น แหล่งผลิตไวน์ที่ดีที่สุดอันดับน่าจะอันดับหนึ่งนะ ในเรื่องของราคาก็คือแพงที่สุดแล้วอะครับ ก่อนที่เอ็ดจะมาเที่ยวเบอร์กันดีเนี่ยครับ เอ็ดก็ คือเป็นคนชอบดื่มไวน์ปกติแหละ แต่ไม่ค่อยได้มีความรู้เท่าไหร่ แต่พอมาเข้ามา wine tasting แล้วทางไร่ไวน์เขาก็สอนว่าโอเคเนี่ย ระบบของที่เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างแบบว่าสืบเชื้อจากสายเลือดจาก Family สู่ Family ถ้ารุ่นต่อไปไม่ทำก็คือจะลำบาก เพราะว่าไอ plot ไวน์อ่ะสมมุติว่า plot ไวน์ที่แพงที่สุดที่ดังๆที่สุดของโลกนะครับ ชื่อโรมานีคองตี้มันจะ คือมีพื้นที่แค่นิดเดียว แต่ว่าข้างในพลอตหรือแปลงไวน์อันนั้นน่ะมันก็มีหลายเจ้าเนาะคนก็คือต้องไปซื้อการที่จะได้มาซึ่งพื้นที่ในแปลงไวน์โรมานีคอนตี้หรือว่าแปลงไวน์ในรัฐเบอร์กันดีอ่ะมันได้มายากมากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็ถ้ารุ่นสู่รุ่นปุ๊บแล้วอ่ะถ้าพ่อแม่ตายไปปุ๊บอ่ะคือลูกจะมาใช้ชื่อเดิมไม่ได้นะเว้ยมันก็ต้องจับมันเป็นชื่อใหม่อีกเพราะมันเป็นเรื่องของภาษีระบบมันจะซับซ้อนมากแล้วก็มีความ monopoly มากทำให้ไวน์ในรัฐเบอร์กันดีเงี้ยราคามันจะแพงกว่า ที่อื่นเยอะมาก <laughs> คือแบบเรามาแล้วเรายังตกใจมีเด็กน้อยอยากมาออกกล้องนะมาเดี๋ยวแม่จับกินให้หมดเลยเด็กพวกนี้ มาเลย มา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  จะกินให้หมดเลย Hello for Thai people.
Hello.
Yeah.
Hi. My name is Felix and I like girls.
<laughs>
Oh,
And you?
My name is Fred.
Fred? Okay.
Yes.
<laughs>
And I like my mom.
Ah, okay.
Oh.
You can speak French, but I cannot translate.
Ah, ok.
Bonjour.
Bonjour.
Oui, bonjour.
<laughs>
Bonjour.
Ici, on est en France, bonjour. J'aime ma famille,
Et toi?
Yeah. My name is Charles.
surtout.
Ciao. Ah, you speak very good English.
Thank you. And I French fries.
French fry.
Yes.
Okay. <laughs> Where you can get a good French fry here in the city.
Yeah.
How you say that the name of the city is Berner or
It's
Bonn?
Beaune.
Bonn. Bonn.
Bonne.
Bonn.
Like
Yeah.
bonne, pas bonne.
Bonn.
Bonne.
<laughs> Bonn.
Bonne. Bonne.
You say it right?
Yes.
Okay. And Dijon, Dijon, Dijon.
Yeah. Dijon.
Bonn. Bonn.
Dijon, Beaune,
Perfect. Merci beaucoup.
Moutarderie Dijon.
Merci. Merci.
Yeah.
Ciao.
Bye.
Bye.
Have a good day.
<laughs> You too. สวยมาก คือแบบชอบชอบเอสอยู่หน้าไอ้นี่นะครับ Hostel Dieu เหมือนว่าแต่ก่อนนะถูกสร้างเพื่อเป็นโรงพยาบาลสำหรับคนจนนะครับ ถูกสร้างตั้งแต่สมัยปีคริสตศักราชที่ 1443 นะครับ ก็ 500 กว่าปีแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็เป็น wine auction ด้วยสำหรับinvitation only ให้คนที่จะมาประมูลซื้อไวน์ที่มีแบบไวน์ที่มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ค่าเข้าชม 15 ยูโรนะครับ ที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าแต่ก่อนเนี่ยไอ hospital เนี่ยก็คือโรงพยาบาลเก่าเนี่ยถูกสร้างในปี 1443 นะครับ โดยคุณนิโคลัสโลลินนะครับ เป็น Chancellor ของ Duke of Burgundy นะครับ ก็ใช้ทุกชนชาติแหละได้ใช้พื้นที่แห่งนี้นะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย มีราคานะครับของ Producer Romanée Conti นะครับ ซึ่งเป็น Monopoly Business นะครับในโบกันนีเขาเป็นทั้ง Producer แล้วก็เป็นเจ้าของ plot ด้วยเนาะ แล้วก็ La Tâche อันนี้ก็ดังยี่ห้อนี้ก็เหมือนกัน คือมันคือดอกไม้อะไรอ่ะทำให้เมืองแบบมีกลิ่นหอมมากเลยดอกเนี้ย Today wine tasting here. Let's see.
Voilà.
Grand Cru.
Go up if you want to see it. It's still a little paper that made it in concrete. And was a mistake with the Charlemagne here.
Grand Cru.
They called it Charlemagne instead of. We keep it here in case we don't have.
อันนี้นะครับอายุ 600 กว่าปีนะครับ
But I need to buy some candles because I think it's old, right?
สร้าง โดยพระนะเขาบอกนักบวช
Yeah, I need.
Built by the monk นะครับ 14th century อีดอก แรงมาก เจ้าของไร่ไวน์เขาบอกว่าเหมือน
Yeah, they were useful.
มัน เป็นรุ่นที่ 7 แล้วนะครับ และรุ่นแบบ ทวด เขาอะไร
Voilà, this is really old.
แบบนี้รุ่นเริ่มต้นน่ะ
And it's always equal in temperature.
เป็น noble เนาะก็คือเหมือนเป็น พวกราชวงศ์อะไรประมาณเนี้ย
It's cooler than the first one.
ตอนนี้นะครับเอสอยู่ข้างหน้า Château Savigny นะครับ มันเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ชื่อว่าซาวิกนีอันนี้ก็คือ château château เป็นภาษาฝรั่งเศสนะ ก็คือ castle หรือว่าเป็นปราสาทน้อยๆ แต่ว่า ปราสาทเนี้ยสร้างมาตั้งแต่สมัยปี 1200 นะ อายุ 800 กว่าปี ก็ดูความอลังความขลังแต่ยังสวยอยู่เลยอะตามมาดูกันเลยว่าข้างในจะอลังไปฟังอลังนี้ขนาดไหนนะครับ โอ้ยอยากมี living room อย่างเงี้ย เนาะมาทำงานดื่มกาแฟจิบไวน์มันไม่ทำเหี้ยอะไรเนาะ ตอนตกเย็นก็ลากผัวมาใช้การจบ ชีวิตแบบเรียบง่ายเสาร์อาทิตย์ก็เข้าปารีส ไปปาร์ตี้ เลิศเลิศเชิดเชิดแต่อยู่ château อะไรเงี้ย โอ้โหชอบที่เป็น ceiling อย่างนี้จัง ห้องเนี้ยน่าจะเป็นแบบเหมือน entertainment room ป่ะครับ แบบมานั่งดื่มไวน์กินเหล้าแล้วก็แบบเล่นเกมเกมเศรษฐีหรือเปล่า <laughs> สมัยก่อน อืมดีมากเลยนะ ตรงนี้จะขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนดูว่าจะมีอะไร อันนี้ว้าวจริง คือ <laughs> เป็น hobby ของคนมีเงินจริงๆอ่ะเหี้ย คือจะบอกว่าของสะสมนางเยอะมากดูมอเตอร์ไซค์อีดอก เยอะไม่ไหวแล้วอะ แหล่งผลิตไวน์ที่ดีที่สุดในโลกนี้ค่ะ ไปดูชมเลยค่ะ เบอร์กันดีนะคะ โอ้ยขนลุกคือมันสวยงามดีงามไปหมดเลยอ่ะ Can you show them here too? ดีมากอากาศแบบโคตร fresh คือแบบ เมื่อกี้ไปไร่ไวน์แรกนะ เจ้าของไร่ไวน์เขาบอกเขาทำเพราะเขารัก เขาทำเพราะ passion Wine tasting ที่2นะครับวันนี้ จะสอนอ่าน label ไวน์นิดนึงนะครับ กฎของในยุโรปเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ ไอ้ Grand Cru เนี่ยมันคือคลาสที่สูงที่สุดอันดับหนึ่งแล้วนะครับของฝรั่งเศส ไอ้ข้างบนที่เขียนว่า Corton Charlemagne เนี่ย มันคือ plot ไวน์แปลงไวน์นั่นเองนะครับ แปลงที่ปลูกไวน์เนี่ยก็จะมีชื่ออย่างเงี้ย นะครับ และไอ้ข้างล่าง Domaine Lafite ก็คือเหมือน wine producer ก็คือเหมือนเป็นเจ้าของไวน์ขวดเนี้ยก็กฎมันจะประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น category ที่สูงสุดของไวน์ในฝรั่งเศส ถ้าเยอรมันก็จะเรียกว่า Großes Gewächs นะครับ หรือว่า บนขวดมันจะมีเขียนสลักว่า GG เห็นภาพนะครับ ไอ แปลงที่มันเป็นสีแดงเข้มเนี่ย มันจะเป็น Grand Cru ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดนะครับ แล้วก็ สีแดงแซลมอนเนี่ย มันคือ Premier Cru ก็คือขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 จะเป็น Village Wine นะครับ อย่างเงี้ยขวดเนี้ยจะเป็น Village Wine เขาก็จะเขียนนะครับอย่างนี้ มันจะอยู่ในปลูกในพลอตสีชมพูอ่อนเนาะ Michelin Fine Dining at Relais Chateau tonight. Yay! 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 Setting ก็ simple นะครับ คลาสสิก แต่ว่า wine list อะอีดอกใหญ่มาก จะอ่านหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย อันนี้เป็น amuse-bouche นะครับ พานาคอตต้า นุ่มละมุนลิ้นมาก
Fab ravioli, some vegetables and a safran sauce.
Let's see. นี่ว้าว very good เอสสั่งเป็นปลากระพงขาวนะครับ กับ ลาวิโอลี่เห็ดนะครับ แล้วก็ซอส cider ของแฟนนี้จะเป็น blue lobster นะเราจะชิมให้ให้อาหารช้า service เฉยๆ แต่ว่าอาหารอร่อย ลาวิโอลี่เห็ดนะครับ ผู้ชายเติมซอสให้สวยเนาะ What kind of sauce you have? Beef. Beef.
ซอสดีมาก มันคือซอสหัวกุ้ง โคตรหวานเลย Wow factor Cider มันรสชาติเหมือนมิโซะซอสอะ คือดีโคตรอร่อยเลย
And for you, sir, with the different zucchini, zucchini flower, and marjolaine sauce.
ร้านนี้1ดาวอร่อยมาก service ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อร่อย Red wine sauce อร่อยมาก gnocchi นุ่มเนื้ออร่อยมาก ปกติเนื้อแบบที่เกือบ rare อย่างเงี้ยกินไม่ได้เลยนะแต่ว่าร้านนี้แม่งทำอร่อยมากคือข้างนอกมันจะ burn burn แล้วมันก็มีความ rare มันนุ่มมันแบบดีดีงามมาก ซอสPinot Noir ก็อร่อยมากครับ
Cornell, two different goat cheeses. The first one, it's fresh with some hash around, and the second one, it's stronger.
อือฮึ
It's two goat cheese from the west of France. We'll be continue with Corsica Tom,
อือฮึ อือฮึ
use milk.
อ่าโอ เค
The camembert, it's really famous French cheese.
Camembert yeah I know อือฮึ
The two last one, that's local cheeses with the Langres
อือฮึ
and the Soumaintrain. Soumaintrain, it's like Époisses. It's strong cheese with some Burgundy brandy around the cheese.
อือ ฮึ
And we will finish with the blue cheese from south of France.
อ่าโอเค merci
Enjoy.
So, and from in this kind of collection,
That's better, no, like you read, left to right with the first line
โอเค
and then left right.
and the second line and second, because it's better to be finished with the blue cheese.
alright นะกินได้หมดทุกตัวเลยตัวที่อร่อยที่สุดคือ blue cheese ไอตัวที่เหม็นๆน่ะ อืม เค็มมาก ถ้าได้ไวน์แดงสักแก้วหนึ่งนะดีมากแต่ว่า ต้องขับรถไงกินไวน์ขาวไปแก้วหนึ่งก็พอละ
Honey soufflé and the beurre d'orange sorbet on the side, and all around chocolate with dark and milky chocolate desserts for you, some chocolate sorbet.
Oh,
You have a raspberry mignardise, caramel and dry fruit tartlets, and the yuzu, lemon yuzu guimauve.
Merci
Enjoy.
Merci เฟล น่ากินมาก
do you have some dessert wine by the glass?
Yes, sure, sir.
ความฟูของซูเฟลนะครับ เนื้อเนียน อื้อหืออร่อยมาก เป็นซูเฟลที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิต ต้องสั่งนะ เป็น signature dessert ของที่นี่ You have to try my souffle. Very good เนอะ ดอกอร่อยมาก ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ จริงๆ ไอ้ truck เนี่ย เขาห้ามขับเร็วมากนะ แล้วเขาก็ห้ามอยู่เลนซ้ายด้วยแม่งไป บังเลนเร็วเนี่ย อีปอร์เช่ก็จอดตูดตบกันสุดฤทธิ์ วันนี้มาเช็คอินโรงแรมใหม่นะครับ ซึ่งเจ้าของโรงแรมเนี้ย เป็นเจ้าของ champagne house ที่ sommelier หลายคนบอกว่าเป็น champagne house ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ชื่อว่า Jacques Serost นะครับ เป็น small boutique champagne ตอนนี้นะครับ เอ็ดอยู่บนถนนแชมเปญนะครับ Avenue de Champagne ดูความหรูหราอลังการ นี่นะครับ จะมีโอกาสได้ชิมแล้วครับ One of the best champagne house in the world Jacques Serost ครับ The most famous champagne in the world number one.